แต่ว่าแล้วพี่ แท็กมันสมดุลจัดเลย
โอ้ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ ผมไปเอาเขารถพี่มาขายยาอยู่ ขับโคตรมัน
จริงยุคนั้นอะแท็กขับมันสัตว์มันเหี้ย แท็กเสียงมอดอะ
ถึงยัง
ฟินสัตว์ เยอะปะลูกแดงเยอะปะ
ยังไม่ถึงครับจะถึงละ อาขับออกมาเนี่ย โอ้โห
จอด
เหมือนกันเลยภาพเดียวกัน
โอ้โห
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เผื่อพวกเราเยอะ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 
มึงจอดตรงไหนอะโหล
ไม่ได้จอดยังไม่ได้จอดเลย
กูกับพี่ดำลงละ
ไออาเต็มเลยอ่ะ
เรามีกี่คนวะ
เต็ม20บวกไกอา
เหมือนกันเลยเนี่ยภาพเดียวกัน
20บวก
ไหวเหรอพี่ดำ
เรามีแค่นี้เหรอ
มีตรงนู้นอีกเนี่ยแค่นี้พี่เนี่ย
ไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยได้อยู่โอ้ยเหยียดไม่มาแค่2ไอสัตว์กูนึกว่ามาจากละ2เหี้ย ได้อยู่วะ
เป็นล้านนะพี่ไกอา
ลงไปนอนนะ
เราไม่นอนอ่ะ แต่ก็เล่นค่าเวลาได้ไม่ซีเรียสอ่ะ
ไม่ถือว่าเคลียร์ของไอพี่
ร้านมายุที21
ไม่มีเหรอเฮ้ยเพื่อนหรอวะเพื่อนหรอวะเพื่อนหรอวะไม่ใช่
เพื่อนไม่น่าเล็ง
แล้วพี่
ทำไมเรามีแค่เนี้ย
มีไม่ถึง10มี6
ชีวิต
7คน
ชีวิตหลังเที่ยงคืนนี่แหละพี่
มาไหมใช่ไหมใช่ไหมกูอีกเขา10ไม่ใช่3 6 7 7คน
เราตีเทนนิสกันดีกว่า
ลูกนึงนี่แกงอะไรอ่ะ
เออปาตีเทนนิสดีกว่าปะ มาตีเทนนิสกันมา
เออตีเทนนิสไป
ดูว่างดีว่ะกูชอบ
คนเดียว
มาได้ปะเฮ้ยเล่นไงวะ มาได้ปะมาได้
รอคนนี้รอคน
เยี่ยมา
เล็กเล่นดีกับเขาดิ มามึงยก
ผมเสิร์ฟ
มาดิเสิร์ฟมาดิสัตว์
พี่เดี๋ยวผมนั่งดูนะพี่พี่ดำ
เอ้ยได้อยู่เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยโอ้ยเฮีย reflex ไม่ได้น้อง
พี่อันนี้พี่เสิร์ฟตาพี่เสิร์ฟตาพี่เสิร์ฟ
แล้วเสิร์ฟไงอะ
ถอยไปวงของพี่
วงแดง
A R W left kick
นี่คือมันเล่นเทนนิสกัน
เออ
จบกันมาเฟีย
เย้
เสิร์ฟใหม่พี่เสิร์ฟใหม่พี่ต้องเสิร์ฟฝั่งผมเนี่ยมันต้องลงตรงนี้
เสิร์ฟเปล่าพี่เล่นปิงปองเป็นไหมเนี่ยพี่
ปิงปองเฮียเทนนิส
เออเทนนิสดูดิ
ว่าพี่กูเสียเลยสัตว์ปิงปอง
เฮ้ย เฮ้ยกูได้ลูกมึงออกลูกมึงออกไอ้สัตว์ โอ้มีแรงเปล่าวะ อันนี้คือได้นะพี่ได้แต้มนะมึงเล่นเป็นเปล่าวะทีเล็ก
ไม่เป็น เสิร์ฟ
พี่ เขาเก็บแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันจะเสิร์ฟมันออกไปไหนวะไอ้เหี้ย
หายละพี่แม่ลูกแดง
โอ้
เฮ้ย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 จังหวะนี้เอาป่ะจังหวะนี้เข้าป่ะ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 เอาป่ะเผื่อเขาถอดเอาป่ะเผื่อเขาถอดเผื่อเขาถอดเผื่อเขาถอด
ลูกแดงมันหายแล้วพี่
หายแล้วพี่
เหี้ยจบแล้ว
เหลือแต่ลูกม่วงอ่ะ
ม่วงอะนัวเดี๋ยวเราไปนัว
ไปได้วะ
โอ้ยมึงขยับรถให้เขาหน่อยดิ
ใครได้อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
ใครได้อะไรอ่ะ
เพิ่งมาเติมเอา
อะไรนี่อันนี้แม่งไหนเนี่ย
แล้วนี่ทำอะไรกันนี่
ตีเทนนิสกันอยู่
ทำไมมันเสิร์ฟไม่ไปฝั่งนู้นวะไอ้เหี้ย ไอ้ดอกหายไปแล้ว
แล้วไงวงแล้วเนี่ย
หมดวงอะไรไม่ได้มาเล่นมาเล่นเทนนิสไม่ได้มาเล่น airdrop เล่น
มันต้องกด
อะไรวะ
เติมได้นะเติม AD ได้นะ
มีอาการไหมเจ๊
ยืมรถแป๊บนึงนะมาวิน
เติมดีออกขวา
เฮ้ยเฮ้ยกูบินมึงตีออก
ขายยาเดียว
กูมากับพี่ดำนะ
GTB ไม่ได้ล็อก
กลายเป็นนักเทนนิสเฉยเลย
เฮ้ยมึงจะตีออกอะไรบ่อยๆวันนี้มึงยังไม่ได้กูสักแต้มเลยเนี่ย
เอาผมโดนเซตหนึ่งแล้วตาพี่เติบตาพี่เติบ
โอ้ยเอ้ย
เล่นเทนนิส
ลูกม่วงยังไม่หายเลยใช่ไหมอาจจะน่าจะซัดกันอยู่
แจมป่ะไปแจมป่ะอุ้ยเอา
ได้หมดครับได้หมด
เฮ้ยไปแจมไปแจมลูกม่วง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 กันไปแจมลูกม่วงกันไปแจมลูกม่วงกันออกไงวะไอ้เหี้ย
เอาไงอ่ะ
ออกไงอ่ะคุณจะไปรู้ไหมล่ะ
กด F กด F พี่กด F กด F กด F
เดินออก
ไปแจมลูกม่วงนี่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 เผื่อเขาน้อยไปเร็วๆไปไปไปเอารถอ่ะเฮ้ย
เอาคุณชาโดน
ทิ้งมีคนทิ้ง
มาเว้น
ไม่ใช่ผมอยู่นี่
อ๋อมีคนเอาไป
ไอ้ซิกมันเอาไป
แล้วมันเอาไปไหน
ใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
คุชชั่นโดนเทิร์น
มึงชนไอ้เหี้ยเจ๊ติวไปนู่น
เออไม่ได้ตั้งใจ
แม่งทิ้งรถให้ไอ้เหี้ยครึ่งหลอดกับน้ำมันแม่งน้ำมันจะหมดอยู่แล้วไอ้สัตว์
ไปแล้วพอสแดงเล็ก
อันนี้เหมือนจะแคปปะ
อันนี้ซาเวียปะ
พอแดงเล็กไอ้นี่พี่
น่าจะคาเมลอน
เอาคาเมลอนเหรอ
แดงเล็กเนี่ยจะคาเมลอนซะส่วนใหญ่
เฮ้ยยิงคนเก็บก่อนนะเว้ยตอนถึงอะ
น่าจะยังไม่มีใครได้เก็บตอนนี้
แล้วก็ลงไปซวบเนียนๆเลย
น่าจะซัดกับไกอาอยู่
ไอ้ตี้กูเล่นซิลอยู่ป่าวะเนี่ย ไอ้จินนี่อยู่ป่าวะไอ้ฟัฟฟี่อยู่ป่าวะ
รู้สึกได้
ใครได้
ดีเคมีดีเคนะเห็น
พร้อมยังพี่ชาย
โอ้โหดีเค บอกดีเคเฮ้ยรอก่อน
ฝั่งไกลๆตรงนู้นน่าจะไกลอาฝั่ง
โอ้ยเชี่ยมันเยอะจัดเลยว่ะ
DK NTR
ไม่ค่อยน่าลงเลยว่ะ
คือนอนอ่ะนอนยาวแน่เลยว่ะ
เอาไงดีวะ
ถ้าขำๆก็ลงพี่แล้วแต่
กูว่าขำๆจะไม่ได้เล่นดิว่าจะโดนปืนกดดิ
มันใกล้เวลาร้านยังไงเนี่ยถ้าใกล้เวลาร้านเราไปงานร้านก็ได้นะปล่อยเขาตีกันไป
เวลาร้านมัน21
เอาไหนแจมพี่
เฮ้ยจังหวะสวม เชื่อกูมา
ผมก็คิดเหมือนพี่แหละมาว่ะมีพี่มีผมเว้ย
เฮ้ย เชี่ย เอาไงดีวะ
ข้างหลังเพื่อนบอกขอดูก่อนแล้วกัน
เอาไงดีวะ เอาไงดี
เฮ้ย
ผมว่าเปลืองของนะพี่
เออจริงกูว่าเปลืองของ
มันเปลืองของ
ไม่เยอะจัง
พี่
ไม่ผมว่าเราอ่ะไม่ได้เล่นไม่น่าจะได้นอน
เออเอาปะเรากี่คนวะถึง10ปะ
กล่องว่างนะกล่องว่างนะกล่องว่าง
เอาแม่งเหรอพี่ถึงมาแล้วนั่นน่ะ
ซ้ายมือนะ
ยังไงดีเอาไงดีเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเยอะนะเว้ยมันเยอะนะเว้ยเฮ้ยยังไงมาพี่เดี๋ยวพึ่ง กล่องว่างเหรอไม่มีคนเก็บเหรอ
อุ้ยตรงรถตรงรถ
กล่องโล่งจัดเลย
ต้องรถไหนวะ
ไม่แต่ถ้าเราไปนัวตรงกล่องอะเราโดนกระทืบแน่
สีแดงอ่ะพี่เห็นไหมสองคนอ่ะ ฝั่งซ้าย
ดีเคค้ำกล่องคนหนึ่ง
เราเอามันเท่าไหร่ฝั่งซ้ายสองคนเอาปะลุมซ้ายปะเฮ้ยไม่ได้ฮานาเทมาแล้วไอ้เหี้ยอย่า ไปเถอะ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 
ให้พวกพี่เขาเล่นกันเถอะ
นี่สั่งซ้ายมึงเรียบร้อยโดนกวาดแล้วไหนไม่ได้สองคน
ไม่ไหวว่ะ รถไปซ่อมดีที
เออว่า